จะถ่ายทอดสดหรือยัง
ไปถามตอน
เราจะแจ้งแล้วก่อน เรียบร้อยอ่ะไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแจม
<laughs> ว่าสิปิดเคียงฮ้อนพักงบก่อน
ของเจ้ามันบ่ฮ้อนของผมมันฮ้อน
ก็สิบ่ได้กลับละติ
เอาก็ลองดูแค่นั้นเอง ใส่กับขาตั้งก็ได้เนี่ยขาตั้งกล้องผมว่างอยู่
ตอนนี้สตรีมยาดทดสอบสตรีมยาด
มีอะไรก็ว่าไป ขานี่ก็ราคาหลักร้อยใช้งานได้
มีเยอะนึงแต่ว่าอันนี้มันหักหมด
ขากระสือไม่แล้วเนาะ
ทิ้งไว้อยู่ในห้อง ในตู้เก็บของข้างล่าง
ให้ยังไป บ่สมให้เลยเจ้าเนี่ยให้ขาตั้งให้ไม่ให้ยังไปให้ รีโมทบลูทูธไปเจ้าก็บ่เฮ็ดหยังบ่ใส่หยัง ใส่มันเกิดประโยชน์หัวหน้าบ่ซั่นเจ้าก็บ่รู้หยังจักอย่าง
นี่คือไลฟ์ผ่านสตรีมยาด
ไปหน้านี้แล้วพอปิดทำไมมันไปหน้านี้ เออ
ข้ามโฆษณาก่อน
ไม่ใช่เราต้องย้อนออกไปหน้าของเรา
กดอย่างเดียว
กลับออกไปหน้านี้ ไปหน้านี้ได้ยังไง ผมจะออกหน้านี้ มาแล้วไปหน้า คุณหนูเมื่อกี้ เห็นแล้ว โทรศัพท์ของใครของมันเนี่ยก็คุ้นเคยไม่เหมือนกัน จะไป ห้องนะ จะเข้าร่วม
ปลากระจัดลูกปลายั่ว
เอ้ยปล่อยมันปลานะปล่อยมันตกมาได้2 ตัวแล้ว
ปวด
นี่บอกเรื่องนี้อยู่
ป้ากับว่าเอาเก้าอี้มาให้นั่งสนทนาปัญหาบ้านเมือง บรรยากาศอยู่บ่อตกปลาครับผม นี่บรรยากาศมาให้เบิง
เข้ามาทักทายแล้ว โอเคผมเข้าขอเข้าร่วมนะดูที่หน้า ของน้าด้วยเวลาเพื่อนเข้ามันจะมีแจ้งอยู่
สวัสดีครับผม ไหนครับบ่เห็นแจ้ง เพื่อนบ่เห็นรูปเพื่อนเด้งขึ้นมาครับ
ต้องเข้าก่อน
โอ้เห็นแล้ว
ทีนี้มันจะตรงคำว่าเพื่อนมันจะมีแดงๆแตะลงไป
ครับเห็นแล้ววันนี้ผมจิ้มเลยแม่นบ่
แตะลงไปแล้วก็แตะไปที่รูป
เชิญเฮ้รูปเลย
เข้าร่วมแตะที่รูป เพิ่มเข้าสตูดิโอ
เพิ่มใน stream มันเนาะ
เอ
เชิญแชร์ก็ติ
อนั่นแหละเข้ามาแล้ว
เอากดขึ้นมาเชิญแขกนำบ่
การเชิญแขกคือการวางลิงก์วางไปแล้ว แต่ตอนนี้พี่แค่
แล้ววันนี้กดออกเนาะ
กดปิดเครื่องหมายกากบาทไงมันจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่บนปิด
โอเค โอเคไม่ใหญ่สอนยอดสิ้นแลนด์ครับผม
เนี่ยคือขั้นตอนการเดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อน
วันนี้มา featuring กับลุงมิตรครับผมพาลุงมิตรมาอาบแดด วันนี้พาลุงมิตร Channel มาอาบแดดน้ำครับผม ครับบรรยากาศอยู่บ่อตกปลาครับพี่น้อง สวัสดีเด้อ 3,000 คน
เข้ามารับชมเข้าใจหรือยังทีนี้ขั้นตอนคืออะไรยังไง
ครับ ครับอากาศระดับประมาณ 75% เหลืออีก 25
อย่าสนใจอย่างอื่นสนใจอันนี้ก่อนผมปิดกล้องก่อน
สวัส ดีครับผมครับ
ทีนี้เมนู จะมีอยู่4แถบ ครับอันนี้ปิดไมค์ก่อนเวลาเราคุยกันเดี๋ยวมันจะได้เข้าไม่เข้าในไลฟ์ ปิดไมค์ตัวนี้
สวัสดีครับ
ทักทาย FC ได้เลยมี FC มาเยอะแยะเลย ทั้งสายดอยสตอรี่ทั้งคุณก๊อฟมงคล
วันนี้มันอยู่บรรยากาศบ่อตกปลาครับผม ครับลุงมิตรมาสอนเทคนิคการขึ้นสตรีมยาร์ด ชมบรรยากาศลมไวๆพี่น้องเลย หลังจากตีปลาช่อนแล้ว เนี่ยออกไปใส่ ลุงมิตรคือบ่เห็น
เพราะว่าตอนนี้ผมขออยู่น้ำจอจอมันจีน้อย ที่เหลือเจ้าผู้เดียวมาตี มันจะ
ลุงมิตรสาวดอยเพิ่นเขียนนี่หยังมันคือเป็นภาษาอังกฤษ
อันนั้นคือเขาส่งสติกเกอร์ถ้าสติกเกอร์มันจะไม่โชว์เป็นสติกเกอร์มันจะเป็นภาษา
ติ อ๋ออ๋ออ๋อ
จะเป็นชื่อของสติกเกอร์ ถ้าเจ้าคนเดียวมันจะเต็มจอ 720p
โอ้คนอื่นเขาสิเห็นเต็มจอมันเถาะ
ถ้าเจ้าอยากเห็นเต็มจอถ้าเจ้าก็จะเห็นเต็มจอเจ้าก็แตะความคิดเห็นขึ้นมา กดไลค์ให้
เขาสิเห็นก็ที่ลิงก์
ถ้าผมจะเข้าไปร่วมผมต้องแตะที่ลิงก์นี้ที่วางมาเนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าร่วม
ครับ
เมื่อกี้ผมออกมาเพื่อให้ดูว่า เมนู ต้องดูตรงนี้ก่อนว่าเพิ่มเติมตั้งค่าเค้าโครงเนี่ยเค้าโครงตอนนี้1 2 3เลือกอันที่3ช่องที่3เวลาเพื่อนๆเข้ามาเข้าสตูดิโอ ถ้าผมเคยเข้าแล้วมันอาจจะเข้าไปเลย หลังเวที นะก็ต้องพอมีเพื่อนมาใช่ไหมคำว่าแขกมันจะมีสีแดงโชว์นะก็ต้องแตะเข้าไป ก็แตะลงไปแล้วก็เพิ่มลงใน stream ขั้นแรก แล้วก็คลิกกากบาทออกไป โอเคนั่นแหละ
โอเคเรียบร้อย ไม่ใหญ่สอน
กำลังมา แนะนำน้าอยู่ครับ
หาได้บัด
โอเคไม่ใหญ่สอนตอนสอนไม่ใหญ่
เข้าใจแล้วนะทีนี้ เพราะว่าผมต้องเน้นตรงนี้เพราะเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วนะก็จะมาถามตรงนั้นตรงนี้ผมก็จะตอบไม่ถูกผมไม่ได้เก่งผมไม่ได้จำได้ทุกอย่างนะผมจะรู้ก็ต่อเมื่อผมอยู่หน้าจอ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ผมจะรู้ว่าพูดถึงอะไรก็ต่อเมื่อผมอยู่หน้าจอ แต่ Oppo นี่ไมค์มันดีมากเลยนะผมอยู่ตรงนี้ยังเสียงชัดเลย ถ้าเป็นซัมซุงในเสียง
ครับ
ไม่ใสไม่เคลียร์ขนาดนี้นะ
ไม่เข้าที่ครับ
ไมค์ Oppo ไมค์ดีมากเลย
กับบรรยากาศบ่อตกปลาครับวันนี้
ปล่อยให้น้าคุยกับ FC ไปผมแขวนไว้เฉยๆ
สวัสดีครับสาวดอย
เดี๋ยวเดินหนีก่อนเสียงมันดัง ผมขวดน้ำไปไว้ไหนวะ ทำไมไมค์ผมมันดังจังเลยอ่ะ
นี่
ดูดิคนแก่กันอย่างนี้เบอร์ฟ้า จัดไปครับ
ก็ปวดขาได้มันขาเราไปใส่เนาะ
ไม่มีใครเข้าใจตัวผม
คุณ
ขาดซึ่งความนิยม ใน คนดัง ผมผิดอะไรหรือ ถือความเกลียดชัง เดือนให้ละ เหมือนผมดัง คนร้าย
มาฟังเพลงกับลุงมีดครับผมพี่น้อง
ขาดคู่เคียงร่วมเรียงใกล้ชิด เขาเข้าใจ
ลุงมีดร้องเพลงให้ฟัง
ผมผิด คงคิดว่าผม ทำลายเอาตายหาแล้วผมอยู่ในไลฟ์นะแล้วผมไม่ได้ปิดไมค์ ขออภัยนะครับนะปิดไมค์ก่อนครับ
เนี่ย โอ้โห
แต่ว่าไมค์นะไม่ได้ปิด
พี่ ลูกพี่ปวดท้องไป ปวดท้องมาฟัง
เดี๋ยวไปก็ออกไปนี่แหละ ที่ออกไลฟ์เอาเพื่อนออกก่อน นะแต่ที่เพื่อน
สิ้นสุดก่อน
ไม่ต้องแตะที่เพื่อนก่อนแล้วก็เอาออกลบออกจาก stream ไม่ใช่ อันนั้นมันปิด คำว่าลบออกจาก stream เห็นไหม เพื่อนก็จะออกไปแต่ทีนี้นะก็สิ้นสุด
ครับ โอ้ปวดท้องเนี่ย
แล้วก็สิ้นสุดการออกอากาศ